สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์ส TypeScript นะครับ ผมมายธาดาหวังคำมั่ง ปัจจุบันนะครับเป็น เอส อาร์ อี อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ผมมีประสบการณ์ในการเขียนโปรแกรมนะครับมามากกว่า สิบ ปี แล้วก็ผมก็มีประสบการณ์ในการสอนเขียนโปรแกรมนะครับในมหาวิทยาลัยของรัฐประมาณ สาม ปี หลังจากที่คุณได้รู้จักกับภาษา TypeScript เบื้องต้นแล้วนะครับใน อี พี ที่ผ่านมานะครับ คุณจะเห็นได้ว่า TypeScript เนี่ยได้เข้ามาแก้ปัญหาข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นจากการระบุ type หรือชนิดข้อมูลที่ผิดพลาด รวมถึงคุณเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวข้องกับการตั้งค่า TypeScript Compiler เบื้องต้นนั่นเองนะครับ โดยใน อี พี นี้นะครับ พื้นฐานของ Type ของ TypeScript เนี่ยที่เราได้ได้ใช้งานกันบ่อยๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศตัวแปร การกำหนด type การให้โครงสร้างข้อมูลชิ้นต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น array function หรือ object ก็ตามนะครับ หรือ รู้ความแตกต่างนะครับ ระหว่างการใช้งานระหว่าง interface แล้วก็ type alias ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ก็ได้เรียนรู้ถึงการแปลงชนิดข้อมูลนะครับ ให้เป็น type ที่เราต้องการนะครับ ด้วยการใช้ type assertion แล้วก็ได้เรียนรู้การจัดการนะครับ ชนิดข้อมูลที่มีโอกาสเป็น null หรือ undefined นะครับ เข้าใจ type พิเศษนะครับสำหรับ TypeScript ไม่ว่าจะเป็น never unknown หรือ any ในส่วนสุดท้ายนะครับ ผมก็จะมีตัวอย่างการประยุกต์ใช้งาน type ขั้นพื้นฐานนะครับ รวมถึงมีการสอนนะครับ การตั้งค่าโปรเจกต์ TypeScript สำหรับเว็บอีกด้วยนะครับ หลังจากที่เรียนจบคอร์สนี้ไปแล้วนะครับ คุณก็จะได้เรียนรู้การตั้งค่าโปรเจกต์ TypeScript สำหรับเว็บ การกำหนด type ขั้นพื้นฐานเลยนะครับ ให้กับโปรเจกต์ที่เราเขียนมาก่อนหน้านี้ด้วย TypeScript นะครับ ดังนั้นนะครับ คอร์สตัวนี้นะครับ จึงเหมาะสำหรับคนที่กำลังเขียน JavaScript อยู่มาก่อนนะครับ แล้วก็เพิ่งรู้จัก แล้วก็เพิ่งได้เรียนรู้ TypeScript มาบ้างนะครับ แล้วก็อยากทบทวนการใช้งาน Type ขั้นพื้นฐาน แล้วก็พบกันในคอร์สนะครับ สวัสดีครับ